เมื่อพูดถึงอาหารไทยที่โด่งดังไปทั่วโลก คงหนีไม่พ้นส้มตำ อาหารจานเดียวที่เต็มไปด้วยรสชาติจัดจ้าน เปรี้ยว เผ็ด เค็มหวาน ครบรส แต่ใครจะรู้ว่าอาหารจานนี้มีที่มาจากตำนานที่น่าสนใจ และยาวนานกว่าที่เราคิด ส้มตำไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศไทยเพียงแห่งเดียว แต่มีรากฐานมาจากดินแดนล้านช้างหรือประเทศลาวในปัจจุบัน โดยชาวลาวจะเรียกว่าตำหมากหุ่ง ที่แปลว่าตำมะละกอนั่นเอง ตำนานเล่าว่าเมนูนี้เกิดจากความบังเอิญ เมื่อมีชาวบ้านคนหนึ่งนำมะละกอที่เหลือจากการทำอาหารมาตำรวมกับเครื่องปรุงต่างๆ เพื่อแก้ความเบื่อหน่าย และเมื่อได้ชิมก็พบว่ารสชาติอร่อยถูกใจเป็นอย่างมาก จึงได้ส่งต่อสูตรนี้กันไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นอาหารประจำถิ่น ในประเทศไทย ส้มตำได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย โดยเฉพาะในภาคอีสาน เนื่องจากเป็นอาหารที่ทำง่าย ใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่น และมีรสชาติที่ถูกปากคนไทย และสิ่งที่ทำให้ส้มตำกลายเป็นอาหารประจำชาติที่ทุกคนหลงรัก ก็คือการปรับเปลี่ยนสูตรให้เข้ากับความชอบของคนในแต่ละภูมิภาค เช่น ส้มตำปูปลาร้าที่เป็นที่นิยมในภาคอีสาน ส้มตำไทยที่ใส่ถั่วลิสงและกุ้งแห้งในภาคกลาง และส้มตำผลไม้ที่เป็นที่นิยมในหมู่คนรักสุขภาพ ส้มตำจึงไม่ใช่แค่เมนูอาหาร แต่เป็นสัญลักษณ์ของความสร้างสรรค์ เป็นอาหารที่เล่าเรื่องราวการเดินทางจากครัวเรือนในอดีต สู่ร้านอาหารระดับโลกในปัจจุบัน ในทุกจานส้มตำที่เรากิน เราไม่ได้ลิ้มรสแค่ความอร่อย แต่เรากำลังได้ลิ้มรสเรื่องราวของวัฒนธรรม และตำนานที่ส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นอย่างไม่รู้จบ